พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ สิทธิของเด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทน สิทธิของเด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทนมีดังต่อไปนี้คือ 1. เด็กมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยครอบครัวและมรดก 2. เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาที่ทำอุ้มบุญ 3. สามีภรรยาที่ทำอุ้มบุญต้องแจ้งเกิดตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร 4. กรณีสามีและภรรยาตายก่อนเด็กเกิด ให้หญิงที่รับตั้งครรภ์แทนเป็นผู้ปกครองเด็ก จนกว่าศาลจะตั้งผู้ปกครองขึ้นใหม่ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ